สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของกฎหมายอาคาร กับครูเฟิร์ส sanapong singtana นะครับ
คำอธิบายรายวิชากฎหมายอาคาร ศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายควบคุมอาคาร พระราชบัญญัติควบคุมอาคาร กฎกระทรวง และระเบียบข้อบังคับอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบเขียนแบบก่อสร้างอาคาร และการยื่นขออนุญาตก่อสร้างอาคาร
เราต้องเรียนอะไรกันบ้าง 1. บทนำและบทนิยาม 2. กฎหมาย ลักษณะของอาคาร 3. กฎหมายส่วนต่างๆของอาคาร 4. กฎหมายที่ว่างภายนอกอาคาร 5. กฎหมายแนวอาคารและระยะต่างๆของอาคาร 6. กฎหมายระบบป้องกันอัคคีภัย ห้องน้ำห้องส้วม ระบบการจัดแสงสว่าง และการระบายอากาศ 7. กฎหมายระบบบำบัดน้ำเสีย น้ำทิ้ง 8. กฎหมายที่จอดรถ กลับรถ ทางเข้าออกรถ 9. การยื่นขออนุญาตก่อสร้างอาคาร
โครงสร้างการสอน หน่วยที่ 1 บทนำและบทนิยาม ได้แก่ 1. บทนิยามในพรบ 2522 2. บทนิยามในกฎกระทรวงฉบับที่ 55 หน่วยที่ 2 กฎหมายลักษณะของอาคารได้แก่ 1. ลักษณะของอาคารห้องแถว ตึกแถว บ้านแถว 2. รั้ว กำแพง สะพาน ป้าย
หน่วยที่ 3 กฎหมายส่วนต่างๆของอาคาร ได้แก่ 1. วัสดุของอาคาร 2. พื้นที่ภายในอาคาร 3. บันไดของอาคาร 4. บันไดหนีไฟ 5. ทางเดินเชื่อมระหว่างอาคาร หน่วยที่ 4 กฎหมายที่ว่างภายนอกอาคาร ได้แก่ 1. อาคารอยู่อาศัย อาคารอยู่อาศัยรวม และอาคารอื่นซึ่งไม่ได้ใช้เป็นที่อยู่อาศัย 2. ห้องแถว ตึกแถว บ้านแถว บ้านแฝด 3. คลังสินค้า
หน่วยที่ 5 กฎหมายแนวอาคาร
โรงงาน
และระยะต่างๆของอาคาร ได้แก่ 1. ระยะร่อนจากเขตถนนสาธารณะ 2. ระยะร่อนจากแหล่งน้ำสาธารณะ 3. ความสูงของอาคาร 4. ระยะห่างอาคารในที่ดินเจ้าของเดียวกัน 5. ระยะห่างจากแนวเขตที่ดิน หน่วยที่ 6 กฎหมายระบบป้องกันอัคคีภัย ห้องน้ำห้องส้วม ระบบการจัดแสงสว่าง และการระบายอากาศ ได้แก่ 1. แบบและวิธีการเกี่ยวกับการติดตั้งระบบป้องกันอัคคีภัย 2. แบบและจำนวนของห้องน้ำและห้องส้วม 3. ระบบการจัดแสงสว่างและการระบายอากาศ หน่วยที่ 7 กฎหมายระบบบำบัดน้ำเสีย น้ำทิ้ง ได้แก่ 1. น้ำเสีย ระบบบำบัดน้ำเสีย น้ำทิ้ง หน่วยที่ 8 กฎหมายที่จอดรถ กลับรถ ทางเข้าออกรถ ได้แก่ 1. กฎ 7 พศ 2517 2. กฎ 41 พศ 2537 หน่วยที่ 9 การยื่นขออนุญาตก่อสร้างอาคาร ได้แก่ 1. หลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไข และเอกสารประกอบการยื่นขอ
วิธีเก็บคะแนนนะครับ คะแนนเก็บ 30% ทดสอบ 10%สอบท้ายบท 40%จิตพิสัย 20%ครับ
เรามารู้จักจุดเริ่มต้นของรายวิชากฎหมายอาคาร จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่เราจะย้อนกลับไปดูคือ ประมวลกฎหมายฮัมมูราบี เมื่อประมาณ 1,754 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งมีบทบัญญัติที่ระบุความรับผิดชอบของช่างก่อสร้าง หากอาคารพังทลาย และก่อให้เกิดความเสียหายถึงชีวิต นี่คือหลักฐานแรก ๆ ที่แสดงให้เห็นว่า มนุษย์เริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการควบคุมคุณภาพงานก่อสร้าง เราเรียนวิชากฎหมายอาคารไปทำไม ในยุคสมัยที่การเติบโตของเมือง และเทคโนโลยีการก่อสร้างก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว กฎหมายอาคารมิได้เป็นเพียงชุดของบทบัญญัติที่ซับซ้อนและน่าเบื่ออีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นเสาหลักสำคัญที่ค้ำจูนการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างยั่งยืน และเป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย มีระเบียบ และเอื้อต่อการใช้ชีวิต บทความนี้จะชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการศึกษาวิชากฎหมายอาคาร และเหตุผลที่เราทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกี่ยวข้องกับแวดวงการก่อสร้าง และพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ควรให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ในศาสตร์แขนงนี้ ตัวอย่างการนำไปใช้ของวิชากฎหมายอาคาร ด้านผู้ประกอบการ เพื่อการขออนุญาตก่อสร้าง เพื่อการบริหารจัดการโครงการ ด้านเจ้าของอาคาร เพื่อการต่อเติมหรือดัดแปลงบ้าน เพื่อการอยู่อาศัยและการใช้งานอาคาร
พร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับคุณครูกฎหมายอาคารกันหรือยังครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับวิชากฎหมายอาคารนะครับ